ฟ้าฟีฟูเฟยฟานเฟยเฟยเฟยฟานฟันฟันฟีฟานฟ้าฟ้าฟูไฟ
ตันเตียนรู้ตื่นดูเตียนตัวแต่ติดไต เต็นเต็นแต่ตีตี
แอะแอะ
ต่อตัน
ฟอร์มเลยฟอร์ม
บุ๊ก ยากด้วยอ่ะ ยาก
อ๋ออ่างอ๋ออ่าง
เร็วๆแอร์มาแล้ว
อ๋ออ่าง
เอือน
อ๋ออ่างหมดแล้ว เอาต่อเร็ว
ใครต่อ
เร็วๆอยู่บุ๊กบุ๊ก
บูม
เอาท่องต่อไป
ใบบงบาน
เอาต่อไปด้วย
บันบืนใบ ใบแม่บัว บืนแบะบัน ปอปูเร็ว
ปั๊ม แป้งปี
ปีอะไร
ปาดป้องป้องไปไปป้องแป้ง
สมตา
พอ
ไทยไทยเธอไทย ทันไทย
ไทย
ไทยโท
อย่างนี้เนี่ย
บอยบิวบองบอยบองบอง
บ้องบอยบอยไปไหน
บอบักโบกบองบองบางบาเบบาย
อ่ะต่อไปเอาธรรมดาต่อไปธรรมดา
เอาฟอนเลย
อ่ะพอเริ่มธรรมดา
ลง ธรรมดา
ธรรมดาปกติ
เล่นมุกดิเล่นมุก
ไม่รู้เปลี่ยนคนกันปะ
เล่นมุกดิ
ด้วยจุดหมาย
ชอบอ่างอ่ะ
ร่างกายกับไม่เธอ
แอะแอะ
แอร์เร็ว ธรรมดา
ที่จริงไม่เก่งดีกว่าให้เรียกชื่อก่อนแล้วให้พูดตามคนนั้นปะ
เล่นชื่อไง
เดี๋ยวดิต้องสลับชื่อกันอ่ะ แต่เดี๋ยวก่อนอะไรเล่นไม่ก่อนร้องก่อน
พรุ่งนี้ก็ได้
เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้
เอาอ่างเลยเอาอ่างคนเดียวพี่คนเดียวเอาอ่างเร็วเร็วเอาอ่างคนเดียวเร็วเร็วแอร์เร็วเร็ว เร็วแอร์เร็ว เอาอ่างคนเดียว เร็วเร็วแอร์ เพลงโคตรช้าเลย แอร์เอาอ่างคนเดียวเลยจนจบเพลงแล้วจะนอนคืนนี้ฝันดีแน่นอน
ขอ
เร็ว
อัน
อย่างนี้เล่น Comedian Thailand ได้เลย